Welcome to English class ยินดีต้อนรับสู่คาบเรียนรายวิชาภาษาอังกฤษเช่นเคยนะคะสำหรับเนื้อหาวันนี้จะเป็นในส่วนในหนังสือเรียนสมัยเช่นเคยค่ะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ 21 นะคะ จะเป็นเนื้อหาของเคนนะคะ เนื้อหาของเด็กผู้ชายในภาพนะคะเด็กนักเรียนผู้ชายในภาพคนนี้ชื่อว่ามิสเตอร์เคนอ่ะนี้เรียนมาดูนะคะว่าเนื้อหานี้เขาพูดถึงอะไรบ้าง ในเนื้อหานะคะ ก็คือเขาบอกว่า My favorite sport is tennis. I like it because it is exciting and I do not need expensive equipment. อ่ะทีนี้น้องมาไล่ทีละประโยคเลยนะคะ ไล่กันทีละประโยค ประโยคแรกเขาบอกว่า My favorite sport is tennis. อ่ะประโยคนี้นะคะ แปลว่า กีฬาที่ฉันชื่นชอบก็คือกีฬาเทนนิส ถัดมาเขาบอกว่า I like it because ฉันชอบมัน เพราะว่า it is exciting นะคะ exciting คำนี้ E X C I T I N G exciting แปลว่ามันน่าตื่นเต้น And I do not need และฉันไม่ต้องการ ไม่ต้องการอะไร expensive equipment ก็คืออุปกรณ์ที่มันมีราคาแพง I only need a racket ฉันต้องการเพียงไม้เทนนิส racket ในนี้ก็คือไม้เทนนิส a tennis ball นะคะ a tennis ball ก็คือลูกเทนนิส and trainers trainer ในที่นี้ก็คือรองเท้าผ้าใบอันนี้นักเรียนมาทำความรู้จักกันนะคะ ตรงนี้ที่ครูชี้ลูกศรลงไป อันนี้เราเรียกว่า a racket ส่วนสีเหลืองตรงนี้เราเรียกว่า a tennis ball และรองเท้าที่เขาใส่อันนี้คำศัพท์ก็คือ trainers นะคะ นี่คือในส่วนของย่อหน้าที่หนึ่ง ที่เรียนดูย่อหน้าที่สองเขาบอกว่า <clears throat> I always play tennis at a tennis court near my house ก็คือฉันเนี่ยจะเล่นกีฬาเทนนิสที่ a tennis court tennis court ก็คือที่สนามเทนนิส ซึ่งสนามเทนนิสนั้น near my house ก็คืออยู่ใกล้กับบ้านของฉันนั่นเอง I play there with my dad and my sister. ฉันไปเล่นกีฬาเทนนิสกับคุณพ่อของฉันและพี่สาวของฉัน I sometimes win. บางครั้งฉันก็ชนะ I have a great time. ฉันมีช่วงเวลาที่ดี ช่วงเวลาที่ดีในที่นี้ก็คือช่วงเวลาที่ดีในขณะที่เขาได้มีการเล่นเทนนิสกับครอบครัวนะคะเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ ทีนี้จากเนื้อเรื่องดังกล่าวนะคะ จากเนื้อเรื่องดังกล่าวมีคำถามทั้งหมด 5 ข้อนะคะ มีคำถามทั้งหมด 5 ข้อก็คือให้เรียนตอบคำถามจากข้อมูลทั้งหมดนะคะตอบคำถามจากข้อมูลทั้งหมด ทีนี้ให้เรียนดูคำถามข้อที่ 1 question number 1 What is Ken's favorite sport? What is Ken's favorite sport? ทีนี้ความหมายนะคะของคำว่า Ken's apostrophe s แล้วก็คำว่า favorite sport ก็คือกีฬาที่เคนชื่นชอบนะคะ ทีนี้ก็ใส่เครื่องหมาย apostrophe s นั่นคือการแสดงความเป็นเจ้าของว่า กีฬาที่เขาชื่นชอบนั้นเป็นของใครนะคะ ต่อมาข้อที่2 Why does he like it? ใช้ why ในการตั้งคำถาม W H Y คำนี้อ่านว่า why แปลว่าทำไม Why does he like it ก็คือทำไมเขาจึงชอบกีฬาชนิดนี้ ข้อที่ 3 What equipment E Q U I P M E N T คำว่า equipment แปลว่าอุปกรณ์ What equipment does he need? เขาต้องการอุปกรณ์อะไรในการเล่นกีฬา และข้อที่ 4 Where does he do it? Where does he do it? ใช้ where ในการตั้งคำถาม where แปลว่าที่ไหนนะคะ Where does he do it จึงแปลว่าเขาเล่นกีฬาเทนนิสที่ไหน ข้อที่ 5 WHO นะคะ อ่านว่า who ความหมายแปลว่าใคร Who does he play with ก็คือเขาเล่นกับใคร เพราะฉะนั้นนะคะ จากในเรื่องดังกล่าวนี้นักเรียนก็จะสามารถเอาข้อมูลเนี่ยมาตอบคำถามได้อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะว่าคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร ทีนี้น้องดูข้อที่ 1 เลย ข้อที่ 1 นะคะ What is Ken favorite sport? กีฬาที่เคนชื่นชอบคือกีฬาอะไร เพราะฉะนั้นเวลาเรียนตอบนักเรียนก็ตอบได้เลยว่า Ken's favorite sport is tennis ก็คือกีฬาที่เคนชื่นชอบคือกีฬาเทนนิสนะคะ Number two ข้อที่ 2 Why does he like it? ทำไมเขาจึงชอบกีฬาเทนนิส ทีนี้หนูจำไว้เลยว่าถ้าใช้ why ในการตั้งคำถามนะคะ ถ้าใช้ why ในการตั้งคำถามเมื่อไหร่ หนูให้หนูตอบโดยขึ้นต้นประโยคโดยใช้คำว่า because B E C A U S E คำนี้ที่ครูขีดเส้นใต้นะคะ because ความหมายของมันแปลว่าเพราะหรือว่าเพราะว่านะคะ เพราะฉะนั้นหนูจำไว้ใช้ why ในการตั้งคำถามนะคะ ความหมายของมันคือแปลว่าทำไม เพราะฉะนั้นถ้าใช้ why ในการตั้งคำถามปุ๊บ สิ่งที่เขาต้องการก็คือเหตุผลว่าเพราะอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อต้องการตอบว่าเพราะอะไร ขึ้นต้นคำตอบเราจะใช้คำว่า because เสมอ หนูจำคำนี้ไว้นะคะ ถาม why ตอบ because นะคะ เขาบอกว่า because it is exciting เป็นเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่มันน่าตื่นเต้น and he does not need expensive equipment และเขาก็ไม่ได้ต้องการนะคะ อุปกรณ์ที่มีราคาแพง ทีเนี้ยที่นักเรียนมักจะผิดก็คือนักเรียนจะใช้ I เพราะฉะนั้นถ้าหนูตอบว่า I I มันจะแปลว่าฉันนะคะ ตัวฉันเองก็คือเราเป็นเคนซะเองในเนื้อเรื่องนะคะ แต่ในที่เนี้ยบุคคลที่เขากล่าวถึงไม่ใช่เรานะคะ เป็นเคน เพราะฉะนั้นเคนสรรพนามแทนเขาเป็นผู้ชายเราใช้ he ได้เลยนะคะ เขาไม่ต้องการนะคะ อุปกรณ์ที่มันมี expensive equipment ก็คือมันอุปกรณ์ที่มันมีราคาแพงนะคะ อันนี้หนูก็ลอกมาใส่ได้เลย พอมาข้อที่ 3 โจทย์ถามว่า What equipment does he need? ทีนี้คำว่า equipment เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วแปลว่าอุปกรณ์ What equipment does he need? ทีนี้คำหนึ่งที่นักเรียนจะต้องทราบ N W E D นะคะ N W E แล้วก็ตัว D นะคำนี้อ่านว่า need แปลว่าต้องการ ทีนี้เขาถามว่าอุปกรณ์อะไรบ้างที่เขาต้องการในการเล่นกีฬาเทนนิสที่เขาชื่นชอบนี่แหละ เพราะนั้นเวลาเราตอบนะคะ ตามโครงสร้างหรือว่า structure ของประโยคเหมือนเดิม ประธานเราก็ใช้ he เหมือนเดิม he needs แล้วก็คำว่า need เป็น verb นะคะ เมื่อประธานเอกพจน์คำกริยาต้องเติม s He needs a racket, a tennis ball and trainers นะคะเขาต้องการเอาทวนคำศัพท์นะเดี๋ยวจะได้จำได้คำว่า racket R A C K E T racket ในนี้ก็คือไม้เทนนิสนะคะ หรือว่าอาจจะใช้ระบุเจาะจงไปเลยว่า a tennis racket นะคะ ก็เป็นไม้เทนนิสนะคะ หรือถ้าเราพูดว่า a racket ในอย่างเดียวก็ได้ เราก็ทราบอยู่แล้วว่า racket ในนี้ก็คือไม้เทนนิสนะคะคำถัดมา a tennis ball a tennis ball ก็คืออะไร ก็คือลูกเทนนิสนั่นเอง และอันสุดท้าย trainers นะคะ ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าผู้ฝึกซ้อมนะคะ หรือว่าเป็นโค้ชนะ แต่ trainers ในที่นี้จะแปลว่ารองเท้าผ้าใบนะคะ ข้อที่ 4 โจทย์ถาม Where does he do it? แล้วเขาไปเล่นกีฬาที่ไหน ใช้ where เห็นไหมจำได้ไหม where แปลว่าที่ไหนต้องเป็นสถานที่เขาถามว่าแล้วเคนเนี่ยไปเล่นกีฬาเทนนิสนี่ที่ไหนคำตอบก็คือ He plays at a tennis court near his house ดูคำนี้เห็นไหม His house คืออะไร His house ก็คือบ้านของเขานะคะ เดี๋ยวบางคนไปตอบ my house อีกนะ เพราะฉะนั้นหนูอย่าลืมนะ ถ้า my house ในบ้านของฉัน เพราะฉะนั้นเราไม่ใช่เคนเราต้องใช้ his house นะคะ และข้อสุดท้ายโจทย์ถามว่า Who does he play with? เขาเล่นกับใคร ใช้ WH question ก็คือคำว่า who who ความหมายแปลว่าใคร เพราะฉะนั้นคำตอบต้องเป็นบุคคลนะคะคำตอบของข้อนี้ก็คือ He plays with his dad and his sister. เขาเล่นกับคุณพ่อของเขาและพี่สาวหรือน้องสาวของเขา ทีนี้คำว่า play นะคะ ทบทวนในส่วนของโครงสร้างของ present simple tense ด้วยคำว่า play ทำไมจึงเติม s เหตุผลเติม s เพราะประธานเป็นเอกพจน์ และอันอื่นอีกที่ผิดที่นักเรียนมักจะผิดก็คือคำว่า his บางคนไปตอบ my dad and my sister เพราะฉะนั้นเหมือนที่ครูบอกในเนื้อเรื่องนั้นเป็นข้อมูลของเคน เพราะฉะนั้นข้อมูลทั้งหมดต้องเป็นของเคนนะคะ แสดงความเป็นเจ้าของของเขาก็คือเขาใช้ his นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาเรียนตอบนักเรียนพยายามอ่านโจทย์ให้เข้าใจ แล้วก็แปลความหมายให้ได้ แล้วก็บุคคลที่อยู่ในละครในตัวละครในบทเรียนเนี่ยก็คือเป็นเคน เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ใส่ข้อมูลเป็นของเรานะคะ ทีนี้สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอคลิปถัดไปนะคะ ในส่วนของ exercise ที่ 6 นะคะ เป็นการเขียนเกี่ยวกับข้อมูลของตัวนักเรียนเองนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ See you later. Bye bye.